เฮ้สวัสดีพี่น้องปองไปสกุลสกลครับพอกับเราวัดศิวดลข้อความข้อก่อคนเดิมนะครับในช่องวัดศิวดลลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ
อีนี่เมีย
เอาประแดกต่อยดังแล้วดีป่ะพี่น้อง
ว้า
<laughs>
มานั่งน้ำแล้วก็มักแกล้ง
อะหยอกแน่พี่น้องขอบคุณอีแม่เด้อไล่สดวังเมื่อเช้าว่ามักประแดกบองหลายเบิ้งเมื่อนี้ได้สี่หาปุ๊กนี่ล่ะหนึ่งสองสามสี่แซ่บแซ่บแม่
เขาบอกว่าเขา ว่ากินน้ำเน่ดีก่อน ได้ประเดี๋ยว
แม่แซ่บแห้ง
มือนฮอขึ้นเครื่องบินไปนำเด้อ
พอขึ้นเครื่องบินไปน้ำเลย
แซ่บอีหลี
<laughs>
เนี่ยกินก็บักสมม้อยโอ้ย
มื้อนี้บ่ทันได้จักคลิป <laughs> ปืนจังสิเอา
ลองกินเบิ่ง
นะ
มันคือสวรรค์
อ๋อ ไปมาแล้วสวรรค์น่ะ
ก็บอกแปบโอ้ยมันเลิศหลายนั่งกินเป็นโม่ในเปียง
บอกก็จะมาห้องกินน้ำทางว่าอะไรปะ
โอ้ยตกใจเบิด
กูสูนก็เอากินมาเป็น
คือบ่เก็บดีๆนะสุดเนี่ย
เราก็ลงมาเนาะ
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแล้วค่ะ
เก็บไปแน่ แซ่บหลาย
กำลงเป็กเจ้าเป็กแรงเราสีแดงๆเด้อว่าเราดองยะ
เก็บไปแน่ เก็บไปแน่เอาไส้ไม่แขวนไหนแน่สองอันหนึ่ง
มันลุยา
เออโลยากับว่าต้องเฮ็ดทันละ
เบิ่งเนี่ย
อย่าง
เบิ่งเนี่ยพื้นที่ใส่ห้าหมองยางกับบ่มีนั่งกินข้าวเต็มแหละนอนให้กำลังใจสวัสดีครับพี่น้องนะครับมาพบๆกันทักทายกันนะครับกับช่องก้องนาแลนะครับวัดศิวดลคนเก่าคนโกคนเดิมคนโกสุริโยมาทามีแต่โกไปหนาน้ำว่าอาบ
ไป
ฮะ
โมแมนบ่เอ้ย
มากหยอกพี่น้องมันเนี่ยหยอกเนี่ยว่าเป็นตะหยอกประเดกจังสี่มือเศร้ากับมักทุเรียนมาต่อยดังจังสี่
เมื่อกี้แบงค์พี่พ่อไปถุงหนึ่ง
ฮะ
แบงค์อ่ะแกงเฮ็ดอ่ะพี่พ่อถุงหนึ่ง
นอนได้
พี่ละดี
ขอบคุณปลาแดกบองนะครับขอบคุณแจวปลาแดกบองเมื่อตอนวัดศิวดลนะครับแล้วก็เพิ่นว่าเข็มบ่กินปลาแดกคุณแม่ก็เอาอ่า
ซาลาเปา
ฮะ
มีซาลาเปาอีแม่น้ำ
อ่าขอบคุณซาลาเปาคุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่นว่าคุณแม่เพิ่นว่าเข็มบ่กินปลาแดกแม่เฮ็ดพริกแมงดามาให้
เฮ็ดยังก่อน
แม่ว่าพริกแมงดาพริกพริกป่นแมงดานะพริกป่นแมงดาที่ที่ไม่ได้ใส่ปลาร้า ขอบคุณครับแม่นะครับขอบคุณขอบคุณของฝากของต้อนนะครับขอบคุณกระติกน้ำร้อนต้มกาแฟของคุณแม่ด้วยมื้อนี้นะครับอุ้ยบ่คิดว่ามาพี่บุญมื้อนี้สิมีมี
ปูดองความ
ฮะกระปุก
<laughs> ว่ากล้าแกกินมื้อเดินทาง
เอามาให้เอามาให้แม่ใหญ่บอกแผน
อยากกินตำบักหุ่งตอนนี้ใส่ปูดอง
บ่คิดว่ามาพี่บุญมังสาหารที่มีพี่ที่มีอันคุณแม่มีพี่น้องมาต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ห้องน้ำก็บ่เหม็นทอพี่น้องเอ้ยปลาแดกนะ
ฮะ
โย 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 โย
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วบ่ โยโย โยโย โย เขาแห่งมวนกับเฮา โอ้ย ช่อง เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเปลี่ยนชื่อช่องอยู่ ช่องกล้องนาแลลำเพื่อน OFFiCIAL นะครับ เป็นอย่างมันตั้งบ่ได้ที่กล้อง
ไม่แล้วเอาไปใส่หมองเมิดเนาะ เออนี่น่ะ
จะซ้ำเก่า
บ่ซ้ำดิมันมีไฟซอยอยู่ มื้อนี้บ่หนาวปานใดพี่น้องพอดี
โอ้ย เออ อย่าหันอยู่ซื่อๆ
จะติดไกลโพด โอ้ย อยากอายมัน
เบิ่งนั่งดีๆ
โอ้ย นั่งดีๆมานี่
โอ้ย เอา เอาคือเลขขึ้นมา
หืม
มอนิเตอร์ทั้งหน้ามันบ่ได้ยินหรอ
บ่ค่อยเย็นเลย
มันเมื่อวานเมื่อวานนี่ ชัด เมื่อวานนี่ม่วนม่วน
อาจจะมืด
มันเป็นมันเป็นน้ำมัน กีตั้งเวทีพร้อม มันจ่อ
อืม
เอาก็เลยได้ยินเบิดอันนี้เวทีมันกว้างนี่น้องเสียงมันกระจายออก ขอบคุณจาบองนะครับ ขอบคุณพี่แมงดาคุณแม่ขอบคุณซาลาเปามิตรแนวแซ่บๆ
แซ่บ ซาลาเปากินเบิดสามอันเหรอ
แหมคันมาคันปฏิมาลงเทพสีนอนถ่ายแม่อยู่นี่แหละจนหอดบ่าย แม่ว่าเดี๋ยวของมาฝากมาตอนนี้ก็ฝากเมื่อเดือนหลาแล้ววะ
งงบ่ ตอนนี้ข่อยงงว่าเป็นหยังข่อยเคยเห็นน้ำเจ้า
เอ็นละถ่ายรูป พี่น้องแคปให้แน่เด้อเอาเห็นเนี่ย
เดี๋ยวมันคือบักแผนบวช เฮ้ยคนอย่างไหนมันคือหมาค่ะ
มามาคือคน
เอิ้นบ่
ว้าย เอา ปวดเหี่ยว กินข้าวเป็นหมู่กับแผนนะแม่อัน
กินอ่างไว้โอ้
น้องน้ำกันพี่น้องปวดเยี่ยว
ตายเดี๋ยวมาเอิญเขามีกิจกรรมอย่างเดี๋ยวสิพาให้พี่น้องเบิ่ง กินอ่างพี่น้องก่อนสำนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยมื้อนี้แพ้แย่ไร
แต่เทฮอตคอย
แพ้ เออ แพ้
<laughs>
แพ้อีหลีบ่ได้จักชีพมื้อนี้
ก่อนล่า หนึ่งบุย เข้ากันแห้งพี่น้อง เอาไล่เบิ้งไล่ให้พี่น้องเบิ้งจักสิบสองนาทีก่อนสั่น ปฏิว่ากินเขากับ ไล่ย้ำไหนกินนะเขาอ้างปฏิว่าอีกแล้ว ไม่ได้กินน้ำพี่น้องแต่ว่า น่ากินมันแซ่บ เนี่ย ส้มหมอยั่วๆ ก็แซ่บ ใครไม่ได้บอกตัวแห้บอกบอกตัวแปมที่เป็นขนขนมา เข้ากันแห้งเลยอันนั้น เดี๋ยวพี่น้องเจ้าจะว่าให้จอยอย่างไหนเนาะ จะกินกับกิน บางคนก็สิอยากแล้วเนาะบัดนี้เนาะเว้ย กินผู้เดียวครับ ส้มมอ กินกับปลาแดกบอง คุยกันไปได้พี่น้อง นี่อ่ะ เว้ย แซ่บ เจริญอาหาร อ้วนไม่น่า แกงหน่อไม้พี่น้องแซ่บแห้งหวานหวาน ไปล่ำบ่ออกอย่ามาโทษกันเด้อบัดนี้เด้ออีแม่เอ้ยแต่มันอิ่มแต่มันแซ่บครับ
ตัวด้า
พี่น้อง แม่นผู้เดียวกันกับผู้มาเศร้าอยู่บ่ นี่บอกผู้เขาวานแย่งผัวลูกอ่ะ
โว้ย
<laughs>
บ่เคยมีเด้อ
แย่งผัวลูก เอิ้นกินข้าวยิงยิงไปน้องเพิ่นเป็นดาราใหญ่เนาะ เอิ้นกินข้าวบ่กิน
คนกินกาแฟอยู่แมวบัด
กาแฟคุณกาแฟกินข้าวไปกาแฟบ่เคยมีอีกติ
กินบ่ได้กินกาแฟแล้ว
เอ้ย
เอากระลังไงไดเอสไดเอส
คันข่อยบ่ได้เอสข่อยก็สิหุ่นซ้ำเจ้าแล้วล่ะ มีบ่พระเอกอ้วนๆ
มีแววนะมีแววจะได้ใส่ชุดอย่างนี้นะ
ว้าย
อ่านะ
<laughs> พี่น้องครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนิสักก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะพอกันไหมบ่แน่เดี๋ยววัดอาจสิย่างหรือว่าอาจสิเฮ็ดกิจกรรมหยังให้เบิ่งพี่น้องถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตรงนี้กินข้าวบ๊ายบายไปแล้ว